เงียบ ใช่ปะทำอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วเราก็ไม่ไม่พอใจความไม่พอใจเนี่ยก็คือเป็นทุกข์กับเรา อ่ามัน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  คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่ตัวเราไม่พอใจไม่สบายใจ นี่แหละคือคือเมื่อเราไปยึดถือในในสิ่งนั้นอ่ะมันก็ทำให้เราทุกข์ ใช่ไหมและทุกอย่าง มันก็ต้องแปรเปลี่ยนไป ใช่ไหมเห็นถึงความแปรเปลี่ยนเห็นถึงความไม่คงที่ เห็นถึงความบีบคั้นอ่ะ เนี่ยคือความทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ ทุกข์จากความยึดมั่น อ่าจริงๆทุกข์เพียงแค่รู้ อย่าไปอย่าไปว่าเออว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้อ่าและความอยากเกิดขึ้นอ่าความดิ้นรนเกิดขึ้นความทะยานอยากเนี่ยเราก็เพียงแค่เรารู้ จริงๆแล้วความอยากนี้มันอยู่กับเราตลอดไหมโยมแม่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะเดี๋ยวมันอยากอยากหายหาย ใช่ไหม
บางครั้งโยมแม่ก็ยังว่าเออทำไม
ธรรมดาของมนุษย์ธรรมดาของโลกทุกคนแหละโยมแม่มีชีวิตปัญหาเนี่ย ทุกคนมีเหมือนกันหมด
ใช่
แต่ว่า อยู่ที่ว่าบุคคลจะแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างไร
ใช่ใช่
ใช่ไหมคนนี้ก็ต้องมีความเข้าใจและและธรรมะนี่แหละ ที่เราจะนำมาใช้ ถ้านอกจากธรรมะไม่มีอะไรแก้ไขได้นะ ที่เรากำหนดรู้อยู่ไงโยมแม่ คือ การอยู่ร่วมกันเนี่ย เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะ
ค่ะ
อะไรที่เบาได้เราก็เบาเราถอยเรายอมอ่ะคือธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ฝึกให้เรายอมยอมแต่เราชนะใจตนเอง นะมันดูเหมือนเราจะแพ้คนอื่นอ่ะ ใช่ไหมแต่จริงๆเรากำลังพัฒนาตนเองพัฒนาจิตใจ
ใช่
ก็คือคือการเสียสละ อารมณ์ที่ไม่ดีความรู้สึกที่ไม่ดีออกไป ตอนนี้เวลาอยู่กับลูกกับหลานเนี่ย เราอยู่เราจะอยู่อย่างไรให้เรามีความเข้าใจว่าก็เอาธรรมะเข้ามามาใช้ ในการใช้ชีวิต ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปอยู่แบบ ปีกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรอกเพราะว่าความสงบของจิตคือคือถ้าเกิดเรารู้เท่าทันนะโยมแม่ ว่าเรากำลังไม่สบายใจ เรากำลังเป็นทุกข์เพราะหลานทุกข์เพราะลูกคนอื่นนำความเดือดร้อนมาให้เนี่ย ถ้าเรารู้เท่าทันมันก็จบแค่ตรงปัจจุบัน
อืม ใช่
ใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ย เพราะเราไม่ได้ฝึกตัวรู้ การระลึกรู้ของเราไม่ไม่เท่าทันอารมณ์ปัจจุบัน มันก็ทำให้เราเกิดอารมณ์ขึ้นมา ใช่ไหมบางคนเกิดอารมณ์มากๆปากก็ไป อ่าพอปากไปไม่พอตอนนี้ ยิ่งมากๆยั่วยุมากๆปุ๊บ ตอนนี้เริ่มจะเอามือแล้วอ่ามือไม่พอ อ่าไปเท้าแล้ว เห็นไหมทั้งมือทั้งเท้าทั้งปากตอนนี้ก็เกิดการทะเลาะวิวาทกัน
ค่ะ
เนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้เท่ารู้เท่าทันตัวรู้ไง
บางครั้งมันมันดึงจิตไม่อยู่ <laughs> มันก็เป็นไป
นั่นแหละ คือมันไม่รู้เท่าทัน
ค่ะ
ที่ที่ครูบาบอกวันเนี่ยก็คือว่าการที่เรามามามาเนี่ยก็ให้เราทำอะไรให้เรามีความรู้สึกตัว โยมแม่กลับไปเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ ฝึกเจริญสติ คำว่าสติคือการระลึกนะระลึกระลึกอะไรระลึกที่กายว่าเราทำอะไร ระลึกว่าเราพูดยังไงระลึกว่าจิตเราคิดอะไรใจเราคิดอารมณ์อยู่แบบไหน